อันนี้ก็มุมประจำของหนูเลยค่ะ ก็จะมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนภาษาอังกฤษจากในโทรศัพท์ค่ะ ฝึกฟัง ฝึกอ่าน ฝึกพูด ท่องคำศัพท์อะไรพวกนี้ค่ะ ในแต่ละวันนั้นก็จะไม่ค่อยได้นอนกลางวันหรอกค่ะ เพราะว่าตัดคลิปหรือไม่ก็อ่านหนังสือ พออ่านไปได้แป๊บเร็วก็เย็นซะแล้ว ทุกๆวันก็จะไม่ได้อ่านเหมือนกันค่ะ เพราะเรียนหลากหลายภาษา มีทั้งไทยเขิน ไทยใหญ่ พม่า อังกฤษ แล้วก็จีนค่ะ คุณพ่อเราเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอกค่ะ จะออกไปทำงานก่อสร้างไปนา ไปทำงานข้างนอกตลอดเลยค่ะ ด้วยมาตรการลดความเสี่ยงของโควิด ก็จะได้เห็นท่านในมุมพักผ่อนได้อยู่บ้านเยอะขึ้น แล้วก็นั่งดูข่าวสารเรื่องโรคระบาดนี่แหละค่ะ ช่วงนี้ก็พักผ่อนสบายๆไปก่อนค่ะ เพราะอีกไม่กี่เดือนก็จะได้เก็บเกี่ยวข้าวอีกแล้ว แค่สร้างอยู่ ดูหนัง นี่แหละ ก็นี่แหละนะคะ กิจกรรมเวลาว่างก็คือดูซีรีส์นี่แหละนะคะ ติดมากๆตัวหนังใครตัวเองพอ
โอ้ย
งั้นมาส่องตัวเองในคลิปเปิ่น ไปตัวก่อนได้สองคลิปโอ้สองคลิปของนะสองคลิปตัวนะ เริ่มนี้นั่งไป
ก็แล้วไอ้เตรียมห้อง
เหมือนอันตีเลยใช่ปะ ยอม อ๋อยอมดูจากดีนี่
กับก่อยอกก่อไว้ก่อยอกก่อไว้อะ
อันนี้เฮือนเก่า คิดถึงเฮือนเก่า อันนี้คือบ้านหลังเก่านะคะก็น้ำท่วมแล้วก็ท่วมไปซ้ำนี้แหละนะคะ ถึงประมาณเนี่ย
พอกันแทงไม่ทัน
ยังก็ตุ้งปองแล้วพี่วะ
แม่เช้าอ่ะ
ไม่ใช่ว่า หน้าต่าง ถึงประมาณหน้าต่างบนนี้นะคะ
มัน เลย ยอมกันนะ
นั่นแหละ ก็ไล่ รื้อแล้วก็มาสร้างบ้านหลังนี้นะคะ นี่อู้ก็เปิง อู้ก็เป็ดแต่นะพอเซอร์คนนี้มันเลย มีใครรู้บ้างว่าเป็นตัวอะไร ดูไม่ออก กลางอยู่ หน้าโหดไปไหน ปอ อะไรมาดีหน้าทางขี้หน่อย อันเมื่อกี้ก็คืออยู่ในช่องของลงเก้งตุงค่ะอยู่ในช่องนั้นนะคะสองคลิปก็คือเหมือนกันเลย ช่องนี้คือสาวเข้าตาป่าบ้านกาดบุ้ง
โอ้เลยตัว
มีตัวแน่นอน อันนี้อยู่ในช่องของอันแน่ออนโทค่ะ มาดูกัน
มาดูกันเลยค่ะ
ตาปลาใช่ไหมครับน้องฟอง
เข้า สาวเข้าตาป้า
ใช่ค่ะนี่ครับเป็นไอดอลอีกคนนะครับของหนุ่มสาวเชียงตุงนะ
ตอนนั้นก็คือสีผมแบบ
<laughs> น้องฟองปอกหัวหอม
มาก ค่ะ
โอโบ
เหมือนตอนนี้เลย
ฮะ
โอโบ
หัวโวไม่ใช่หัวหอมเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้หัวหอมค่ะ
ป๊าด อ๋อบ้านพี่เขาเรียกว่ากระเทียม อย่างนี้เพื่อนดูน้องเขาทำ
ก็เป็ นอะไร
ไส้ของขนมตาปานครับ
เป็นห้องครัวเก่านะคะ หลังจากที่น้ำท่วมแล้วก็
น้องฟอง
มาทำเป็น
วานหน่อย
รั้วกั้นแบบนี้ค่ะ
น้องฟองนั้นต้มข้าวหรือว่าอะไรนะ ข้าวหมู
ตอนนั้นยังมีหมูยังต้มข้าวหมูอยู่เลย
เอาไว้ให้จีฮักกินทีนะ ให้หลวงแก้วกินทีนี่ สาวกัดบุ้งรุ่นใหม่จะเป็นแบบน้องฟองนี่เลยนะ สวยที่สุดในหมู่บ้านเลยยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะน้องฟอง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
แก้ม
ตำนานสาวกัดบุ้งในตำนานครับ
อันนี้
ก็เป็นอดีตไปนะ
ผ่านมา
มาดูรุ่นปัจจุบันดีกว่า
5 ปีที่แล้วนะคะ 5 ปีที่แล้วก็หน้าตาประมาณนี้แหละ หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ เมื่อกี้ก็คือ 8 ปีที่แล้วเนาะ8 ปีที่แล้วนะคะ
ใส่ไข่ละตัดไป
หน้าตาก็ไม่ค่อยจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่เลย
อ๋อ ใส่กี่ลูก
นะ
ฟอง ผมเห็นนะลูกที่สองครับ
นี่
ก็
ตอนนี้อยากกินแล้ว วันหลังทำให้กินบ้างนะ ข้าวตาป่า แล้วก็มาต่อที่คลิปสุดท้ายค่ะ คลิปของน้องคำอีนะคะ 6 ปีที่แล้วค่ะ ก็คือแบบ อายเขา
เตวาละ
ไป เสริญวันการ เสริญวันการ อันนี้ไหลเตรียมโต๊ะสังคอยซิเจอแล้วก็นั่งกินกินกินอย่าปวดห้องขึ้นเวทีก่อน ค่อนข้างตกใจนิดนึง เสียงก็สั่นๆนะคะ แบบไม่ได้ดูหนังสืออ่านนะคะ ก็แบบว่าไม่ค่อยคล่อง ก็ตอนนั้นยังเด็กเนาะ ตอนนั้นก็ประมาณ 10 ขวบค่ะ ใช่แล้ว ตอนนี้ก็ 16 ผ่านมา 6 ปีก็คือ 60 ขวบค่ะ อ่านคอมเมนต์ของตัวเอง ใช่น้องคำอีบ้านกัดรุ่งไหมครับ ตอนนี้โตเป็นสาวยูทูบเบอร์แสนสวยแล้วครับ ใช่ค่ะ ก็ยังติดตามอยู่ไหมคะ คนนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ คนที่เสือนอยู่ตอนนี้เลยค่ะ สวย แต่ความลำ ไม่เคยเปลี่ยนเลยอ่ะ เหมือนเดิมเลย หน้าหวดได้ตลอดเวลา
ปีนี้สุดลองไป ก่อยพังปี
มาย่างก่อนคาป้อก่อนคาป้อไม่จักมาเสริญคายังอยู่ก่อน
แม่
ส่วนคุณแม่ก็จะอยู่เฝ้าร้านค่ะ ปิดร้านมานานแล้วนะคะ เพิ่งจะมาเปิดเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง
การหลับของคนจัง
ลูกค้าก็ไม่ค่อยจะมีก็เลยได้นอนหลับสบายๆเลยค่ะ
ลูกเว้ย
สถานการณ์แบบนี้ก็ไม่ควรออกไปไหนนะคะ
เห็นหรือยัง
เพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วก็เพื่อลดความเสี่ยง ถ้าจะออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ
อืม นอนไปหนังแก ขยะ หมูกระทะ ขยะเค้ก <laughs> ว้าวหมูกระทะหมูกระทะ ขยะเค้กอะ ขยะไงย่อง เหมือนในบนเปิดเรื่องมา
ช่วงโควิดนี้เหมือนว่าได้มีเวลาอยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเยอะขึ้น ทุกๆคนก็ได้พักผ่อนมากขึ้น ถ้าไม่อย่างนั้นตอนนี้หนูก็คงไปเรียน คุณพ่อคุณแม่ก็คงไปทำนาทำสวนทำงานข้างนอกอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนพี่ก็คงอยู่เฝ้าร้านคนเดียว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังยากันใหม่ในวิดีโอต่อไป ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องคำอี่เชียงตุงจ้อมค่ะ ยินดีขอบคุณค่ะ